รายงานผลการดำเนินงานไร่มาสองประจําปีงบประมาณพุทธศักราช2565กสศนอตําบลคำใหญ่อําเภอห้วยเมก็กสํานักงานกศนอจังหวัดกาลสินบุคลากรกศนอตําบลคำใหญ่นางเกยรัตน์กูกิ่งเงินผู้อำนวยการกศอนอําเภอห้วยเมก็กนางสาวสุภาวดีมาตราผู้ผู้ช่วยนางสาววิพารัตน์คำชมภูผูกศนอตนําบล กิจกรรมการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนประจำภาคเรียนที่2ปีการศึกษา2564ระดับมธัธยมศึกษาตอนต้น24คนระดับมธัธยมศึกษาตอนปลาย37คนรวมทั้งสิ้น61คนนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบระดับชาติ ENNP ประจำภาคเรียนที่2 มีการศึกษา2,564คิดเป็นร้อยละห0ึ่งรอยกศนตำบลคำใหญ่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนนักศึกษาในรูปแบบออนไลน์ site, และรูปแบบออนแฮนเยี่ยมบ้านนักศึกษาตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสติดเชืโโ้อโคโรนากิจกรรมโครงการการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการปฐรมนิเทศนักศึกษาประจำภาคเรียนที่2ปีการศึกษา2564เป้าหมาย61คนทำได้คิดเป็นร้อยละ 100, ละ100โครงการจิตอาสาพัฒนากศสอนอตำบลเป้าหมาย15คนทำได้คิดเป็นร้อยละ 100, ละ100โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนปฏิบัติการกศนตำบลกศนอําเภอห้วยเมฆประจําปีงบประมาณพุทธศักราช2565เป้าหมาย1คนทําได้คิดเป็นร้อยละ100โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดทําแผนการจัดการเรียนรู้ภาคเรียนที่2ปีงบประมาณพุทธศักราช2564เป้าหมาย1คนทําได้คิดเป็นร้อยละ100 โครงการพัฒนากศนองามตาประชาชื่นใจเป้าหมายหนึ่งแห่งทำได้คิดเป็นร้อยดะว0หนึ่งร้อยกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโครงการการจัดการเรียนรู้ตามหลักประชาของเศรษฐกิจพอเพียงเป้าหมาย20คนทำได้คิดเป็นร้ 100. อยดะว0หนึ่งร้อยโครงการแข่งขันทักษะวิชาการเป้าหมาย20คนทำได้คิดเป็นร้ 100. อยดะว0หนึ่งร้อยโครงการพัฒนาวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาเป้าหมาย61คนทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยโครงการเรียนรู้สมนุนไพรสู้ภัยโควิด -19 เป้าหมาย20คนทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยโครงการอบรมคุณธรรมนำชีวิตเป้าหมาย20คนทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยการศึกษาต่อเนื่องกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการรู้ไวรู้ทันป้องกันโควิด1ิเเป้าหมาย7คนทำได้คิดเป็นร้อยละ100กิจกรรมศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้การบริหารขยะในครัวเรือนเป้าหมาย4คนทำได้คิดเป็นร้อยละ100กิจกรรมศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตามหลักปรชัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกิจกรรมการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลเป้าหมาย3คนทำได้คิดเป็นร้อยละ100โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนการศึกษาอาชีพ1อําอำเภอ1อาชีพโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน1อําอำเภอ1อาชีพหลักสูตรการทอผ้าพ,พื้นเมือง เป้าหมาย22คนทําได้คิดเป็นร้อยละ100รอการศึกษาแบบชั้นเรียนว,วิชาชีพ31ชั่วโมงขึ้นไปโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนแบบชั้นเรียนว,วิชาชีพ31ชั่วโมงขึ้นไปหลักสูตรช่างปูนหลักสูตรการออกแบบบรรจุภัณฑ์เป้าหมาย22คนทําได้คิดเป็นร้อยละ100การศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน30ชั่วโมงโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรระยะสั้นกลุ่มสนใจไม่เกิน30ชั่วโมงหลักสูตรการทอผ้าพ,พื้นเมืองหลักสูตรการทำเจลล้างมือเป้าหมาย12คนทำได้คิดเป็นร้อยละหนึการศึกษาตามอัธยาศัยโครงการครอบครัวรักการอ่านทำได้คิดเป็นร้อยหนึ่งร โครงการการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนทำได้คิดเป็นร้อยหนึ่งร้อยโครงการส่งเสริมการอ่านสำหรับชาวตลาดทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยกิจกรรมอื่นๆตามนโยบายพิเศษกิจกรรมภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพโครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพเป้าหมาย1คนทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย กิจกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุโครงการการจัดและส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อพัฒนาทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุเป้าหมาย20คนทําได้คิดเป็นร้อยละ100กิจกรรมศูนย์ดิจิตอลชุมชนกิจกรรมศูนย์ดิจิตอลชุมชนโครงการศูนย์ดิจิตอลชุมชน เป้าหมาย1คนทำได้คิดเป็นร้อยละ100ผลปฏิบัติการเป็นเลิศเบสแพ็กทีกสกศนอตำบลคำใหญ่กลุ่มปาร,ระบองบ้านคำใหญ่หู่7จตำบลคำใหญ่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์